มา ข้อ ยี่สิบสามเขาถามว่าเหตุการณ์ในข้อใดไม่สามารถทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตสปีชีส์ใหม่ที่วิวัฒนาการต่อไปได้ คำว่าสปีชีส์เนี่ย คำนี้เป็นคำที่นิยามได้ยากมาก มันไม่ได้มีแค่ประโยคเดียวมานิยาม แล้วก็เข้าใจได้เลยว่าสปีชีส์คืออะไร ภาษาอังกฤษมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า species concept มีเยอะมาก เพื่อที่จะมาอธิบายว่าสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่เขาเพิ่งค้นพบมาเนี่ย ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตสปีชีส์เดิมที่มีอยู่นะ มันเป็นสปีชีส์ใหม่อะไรยังไง มันมีคำอธิบายเยอะมาก ถ้าเป็นคำอธิบายที่ง่ายที่สุดที่เราเรียนตอนมปลายก็คือว่าสปีชีส์เดียวกันจะต้องผสมพันธุ์กัน แล้วได้ลูกที่ไม่เป็นหมัน ดูเหมือนจะครอบคลุม แต่ว่าอ้าวแล้วถ้าสิ่งมีชีวิตนั้น สืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศล่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่า มันคนละสปีชีส์กับกับอีกอีกสปีชีส์หนึ่งเข้าเข้าใจไหมหรือไม่ก็สิ่งมีชีวิตที่มันสูญพันธุ์ไปแล้วเราเจอฟอสซิลมันนะเราจะไปดูมันสืบพันธุ์ได้ยังไงอะอะไรประมาณเนี้ยมันซับซ้อนมากครับเขาไม่อธิบายในมปลายหรอก แต่เอาเป็นว่า เหตุการณ์ในข้อใดที่ที่โจทย์ถามนั่นแหละ ก็ไล่ไปดูทีละข้อเลยเนาะ ข้อแรกผสมพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตสองสปีชีส์ได้ลูกที่มีโครโมโซมเพิ่มขึ้นและสามารถสืบพันธุ์ได้ คำว่าและสามารถสืบพันธุ์ได้เนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยว่าเฮ้ยน่าจะเกิดสิ่งมีชีวิตสปีชีส์ใหม่นะ สิ่งเนี้ยเราเรียกว่า polyploidy เดี๋ยวเปิดภาพประกอบให้ดู อ่ะนี่คือ polyploidy ก็คืออันนี้คือสิ่งมีชีวิต เซลล์พ่อเซลล์แม่มัน เป็น สอง เอ็น เท่ากับหก แล้วตอนมันสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยบังเอิญมันเกิดปัญหาอะไรตอนไมโอซิสไม่รู้ ดันได้ เป็นเซลล์สืบพันธุ์ที่เป็น สอง เอ็น เท่ากับหกเหมือนกัน พอผสมพันธุ์กันเสร็จปุ๊บเอามารวมกันได้ไซโกตไซโกตกลายเป็น สี่ เอ็น ว่ะ เห็นไหมว่าจำนวนชุดโครโมโซมเปลี่ยนไปละแต่ว่าไอ้ สี่ เอ็น เนี้ย มันสามารถ มันสามารถไปผลิตลูกแล้วก็สืบทอดพันธุกรรมอันเนี้ยต่อไปได้เรื่อยๆเป็นสปีชีส์ใหม่ได้ดูแปลกนะแต่เหตุการณ์นี้มีจริงๆ polyploidy มักจะเกิดในพืชในสัตว์ไม่ค่อยเกิดหรอก สี่ เอ็น มักจะตายแต่ว่าพืชอะได้ ซึ่งผมคิดว่าหนังสือสสวทอ่ะอธิบายหัวข้อนี้ไว้ไม่ค่อยเคลียร์แล้วก็แปลกนิดนึงไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่าลงเพจให้ฟัง แต่เป็นว่าอ่านผ่านๆแล้วกันในหนังสือสสวทคิดว่าอธิบายเรื่องนี้แบบมันดูแปลกๆแล้วก็ดูอ่านแล้วตั้งคำถามเยอะ โอเคแต่เอาเป็นว่าข้อหนึ่งเนี่ยเป็นไปได้ ข้อสองการแยกพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ทำให้สิ่งมีชีวิตวิวัฒนาการให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมในแต่ละบริเวณ อ่ะคำนี้มันมีมันมี technical term อยู่เลยเรื่องการแยกพื้นที่ทางภูมิศาสตร์เนี่ย การแยกพื้นที่ทางภูมิศาสตร์แล้วทำให้เกิดเกิดสปีชีส์ใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่า allopatric speciation ซึ่งเวลาเขาสอนเรื่องนี้ตัวอย่างหนึ่งที่ชัดมากที่เขาชอบยกก็คือเรื่องของ กระรอก เป็นกระรอกที่ ที่ไหนนะถ้าจำไม่ผิดแกรนด์แคนยอนเออใช่แกรนด์แคนยอน ลองดูรูปข้างล่างนี้นะ เขาบอกว่าแต่ก่อนอะ สองฝั่งของหน้าผาเนี่ยมันเคยชิดกันมาก่อน ถ้ามันชิดกันปุ๊บสิ่งมีชีวิตก็เคลื่อนที่ไปมาระหว่างสองฝั่งนี้ได้ แต่อยู่มาวันหนึ่งไม่ใช่อยู่มาวันหนึ่งหรอกมันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อยๆเกิด มันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางธรณีอะไรสักอย่างทำให้หน้าผาทำให้แผ่นดินสองฝั่งเนี้ยแยกออกจากกัน มีอะไรสักอย่างคั่นตรงกลาง แต่ว่ากระรอกเนี่ยไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่จากฝั่งนี้ ไปฝั่งนี้ได้จากแต่ก่อนที่มันเคลื่อนที่จากตรงนี้มาตรงนี้ได้ตอนนี้มันทำไม่ได้แล้วมันแยกออกจากกันแล้ว กระรอกที่อยู่ฝั่งนี้ก็ติดต่อกับกระรอกฝั่งนี้ไม่ได้ไม่เกิดการถ่ายเทยีนระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือฝั่งนี้ก็จะมีวิวัฒนาการของมันไปตามสภาพแวดล้อมฝั่งนี้ไอ้ฝั่งนี้ก็มีวิวัฒนาการกันไปตามสภาพแวดล้อมฝั่งนี้ จนสุดท้ายนักวิจัยเขามาพบว่า กระรอกที่อยู่ฝั่งนี้กับกระรอกที่อยู่ฝั่งนี้ไม่สามารถกลับมาผสมพันธุ์กันได้อีกแล้วแต่ก่อนมันได้แต่ตอนนี้มันแยกแยกไปนานๆปุ๊บ มันไม่สามารถกลับมาสืบพันธุ์กันได้แล้วเขาก็ใช้ species concept นี่แหละมาอธิบายว่าปัจจุบันนี้กระรอกสองชนิดนี้ก็เป็นคนละสปีชีส์กันแล้วตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนี้จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าการแยก การแยกพื้นที่ทางภูมิศาสตร์เนี่ยทำให้เกิดการวิวัฒนาการกลายเป็นสปีชีส์ใหม่ได้จริงๆข้อสองก็เลยถูกทำได้ ข้อสาม ชัดมาก เห็นคำว่าเป็นหมันเนี่ยค่อนข้างจะชัดแล้วว่า ลูกเนี่ยไม่น่าสืบทอดพันธุกรรมนี้ต่อไปได้แน่ๆข้อสามเขาบอกว่าสัตว์สปีชีส์ A หกสิบสี่ โครโมโซมสัตว์สปีชีส์ B หกสิบสอง โครโมโซม ซึ่งเลขนี้มีจริงๆคือม้ากับล่อจำไม่ได้เหมือนกันว่าม้ากับล่อไหนหกสิบสี่หรือหกสิบสองแต่มันว่าสักสักอย่างหนึ่งอะเอาขอโทษม้ากับลาผสมกันผสมพันธุ์กันปุ๊บได้ล่อ ล่อมีหกสิบสามโครโมโซมซึ่งมันไม่ได้เข้าคู่กันล่อก็เลยเป็นหมันไม่สามารถที่จะสืบทอด สายพันธุ์มันต่อไปได้อันนี้ก็เป็น species concept หนึ่งเนาะที่บอกว่าม้ากับลาเป็นคนละสปีชีส์กันถึงแม้จะมีลูกกันได้แต่ลูกก็เป็นหมัน อันเนี้ยเข้าคอนเซปต์สปีชีส์ที่เราเรียนกันตอนม.ปลายเลยกรณีเนี้ยเป็นไปได้จริงแล้วก็ตอบข้อสามนี่แหละ มันชัดมากเลยเขาถามว่า ไม่สามารถเกิดสิ่งมีชีวิตสปีชีส์ใหม่ที่วิวัฒนาการต่อไปได้ก็ก็เป็นหมันไงก็ก็ชัดเจนเนาะ ข้อสี่ เกิด mutation ทำให้พฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปส่งผลให้เกิดการแยกเขตการสืบพันธุ์จากสิ่งมีชีวิตเดิม อันเนี้ยไม่ได้บอกว่ามีการแยกทางภูมิศาสตร์เนาะแต่ว่ามีเหตุการณ์อะไรสักอย่างนี่แหละที่เกิดขึ้นในพื้นที่เดิมทำให้สิ่งมีชีวิตกลุ่มหนึ่งไม่สามารถผสมพันธุ์กับสิ่งมีชีวิตกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่แต่ก่อนมันเคยผสมพันธุ์กันได้แต่ตอนนี้มันมีอะไรสักอย่างเปลี่ยนไปทำให้กลุ่มนี้กับกลุ่มนี้มันไม่ไม่ไปผสมพันธุ์กันอีกแล้ว เราเรียกว่า sympatric speciation เวลาเรียนเราจะเรียนสองคำนี้คู่กัน allopatric กับ sympatric allopatric คือมีการแยกพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ทำให้สิ่งมีชีวิตถูกแยกเป็นสองกลุ่มแล้วผสมพันธุ์กันไม่ได้ ส่วน sympatric ก็คือไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นที่ทำให้สิ่งมีชีวิตแต่ก่อนที่มันเคยอยู่กลุ่มเดียวกันมันแยกเป็นสองกลุ่มแล้วมาผสมพันธุ์กันไม่ได้อย่างในกรณีนี้ก็คือมันเกิดการแยกเขตการสืบพันธุ์เกิดขึ้น หมายถึงว่าเหตุผลที่จูงใจให้สิ่งมีชีวิตทั้งสองกลุ่มนี้มาสืบพันธุ์กันมันเปลี่ยนไป ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มหนึ่งออกสืบพันธุ์กลางวันอีกกลุ่มหนึ่งออกสืบพันธุ์กลางคืนมันก็ไม่เจอกันละอะไรประมาณเนี้ย ดังนั้น พอมันไม่ได้สืบพันธุ์กันมันก็ไม่มีการถ่ายเทยีนระหว่างสองกลุ่มนี้มันก็วิวัฒนาการตามทางของมันไปสุดท้ายอาจจะเป็นสปีชีส์ใหม่ก็ได้ ข้อห้า เกิดการผิดพลาดในการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสในสิ่งมีชีวิตทำให้ได้เซลล์ใหม่ที่มีชุดโครโมโซมต่างไปจากเดิมก็อย่างที่อธิบายไปว่ามันคือ polyploidy เนาะที่การแบ่งเซลล์ไมโอติสไมโอซิสเพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ตรงนี้มันมีปัญหา มันก็เลยทำให้ผสมพันธุ์กันปุ๊บได้เป็นสิ่งมีชีวิตสปีชีส์ใหม่ขึ้นมาที่มีชุดโครโมโซมต่างไปจากเดิม ตามนี้ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อสามนะครับ